ว้าว
นั่นใคร
มอเตอร์เลยอะไรอีกอ่ะอันนี้ก็ตัวนี้ก็ มาแล้ว
นั่นใคร
มาดิครับ
โอ้ย
เอาไปแดกเอาไปแดก
มาอีกแล้วไอ้เหี้ย
อ้าฮ่าเอาเหี้ยกูโดนเอาไปขัดอติกู มึงขัดอติใคร โดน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 ตายไปซะ
ตายเลย
ใครตามหลังวะเดี๋ยว
เอ้ย
ก็ บินอ่ะ
โอ้ย
นี่ยิงยิงยิง เอ้ย
เอาไม่โดนเอา
เอาตาย
เอา
เอากูตายได้ไงวะ
เอาตายได้ไง
สตาร์เพชรนามาละ เอ้าอยู่ไหนวะ
เอ้ย
ไม่
อ๋อเห็นละเห็นละ
หนี
ไอ้กูก็หาตั้งนานอยู่ไหนกัน
เออ เกือบตายกูเถอะ
Star Finger เฮ้ยไม่โดน เอาไม่โดน
ทำอะไรทำอะไร
ว่าวรัวๆเลยใช่ไหม
เอ้ย
skill นี่ทำอะไรวะ อุ้ยแม่งป่าโดนกู
ทำป่าอยู่
เออทำไมกูโดนเองเนี่ย
ไปโดนดีกว่าเอ้ยเอ้า
เอาใครโดนใครโดน skill กู
กูจะโดน
เอ้ยผม
ผมไม่โดนไปขัดตีกู
ต่อยแม่ง
เอาตาย Finger อีคือเซอร์
กูใจได้เลย
เอา ulti ไม่โดน
เฮ้ยอย่าอย่า อย่าอย่านะเออ
อี ตาย ใครไม่ใช่ข้างหลังกูวะ
จะกลายเป็นเขียบซะแล้ว เขียบ
เฮ้ยไม่โดน โอ้ย เฮ้ยซิลเวอร์เชลอต
อะไรให้เยอะ
โอ้ลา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 
ทำ
โอเลโนสันโนนา โอลา
กูแช่ตีแล้ว
เอาอันติไม่โดน
ไม่เป็นละ เลย
เฮ้ยโดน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  เฮ้ยทำไมมันทิ่มรัวๆเลยวะเฮ้ยมันทิ่มรัวเกินมันทิ่มรัวเกินบางทีอ่ะ
เออ
เอาไอ้ที่นี่มาไงเนี่ย
โดน โดนจีทีฆ่า
มึงมาเลียเควียมอะไรมึงมาเลียเควียมอะไรตรงนี้ไปเลียเควียมต้องเกินไป
ไม่ อะไรอะไรโดนมา
ไอ้ยี่มาตีกู
จัดเวลา
และนี่ก็คืออนาคตของไม่ใช่คนละอันนะ
อย่า ตายเข้าไป
กูจ่าย
กูโดนขัดแล้ว
เออ
ยิงยิง
เอ้ย
ตีตีดิโอ้ยมันตีจริง
ตีจริงแล้วก็ตายแล้ว ไปไหน
เออ ไอ้ถ้าเครื่องหมายตกใจนี่มันคืออะไรวะเป็นแกเครื่องหมาย
เนี่ยหนีก่อนหนีก่อน เฮ้ยพี่อย่าเดี๋ยวเรื่องผมขอ evolution เวอร์ชันหลักกัน
ไอ้ท่าเครื่องหมายตกใจนะครับผมนะมันเอาไว้เคาน์เตอร์
แล้วก็
เฮ้ยใครตามหลังกูเนี่ย อันน่าจะทำอะไร
อ๋อ
อือ
ขอดูคนสู้กันกัน
โอ้ยแรงจังวะ
時は時です
อย่าอย่า จับยัดไก่ได้นะเว้ย <laughs> ไปไหนวะ
ถ่ายว่าว
เฮ้ย
เอ้ย เอาแล้วแม่กูโดนอ่ะเอาแล้วกูโดน
เคาน์เตอร์
เอา
เคาน์เตอร์ กูดูเคาน์เตอร์
ทำไมอยู่ๆกูโดนดิ
ทีมรัวๆทีมรัวๆ เอาแล้ว
อือโอ โอเลโนสตันนะ
เอา double เลย
เอ้ย อือ โอ
ตาย
ไม่ตายด้วย
เฮ้ยไม่
เอาดิเอาดิ
เฮ้ย อยู่บ้าน
เอาเฮ้ย โอ้ อันเนี้ยตายแล้วใช่ไหมอือตาย
ตายแล้วตายแล้ว
เอากูโดนอีกแล้ว
เคาน์เตอร์
มันเอาอีกแล้ว
ต่อยทำไม ต่อยทำไม
เฮ้ย เฮ้ยไม่โดน กูจะตายใจเย็น เอาวะเอาวะ
ไปไป เออไปถึง
อ้า
จะ
อุ้ยตัวอะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ยลูซิปโอ้โห
ไปลองไปเนี่ย
แม่งลูซิปกู ลูซิปวะลูซิปวะมึงอะลูซิปวะลูซิปวะลูซิปวะลูซิปลูซิป ลูซิปอือ
ไม่โดนกู
อ๋อ
เอ้ยเอ้ยเอาโดนเอาให้โดนเอาโดนโอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไกลไหล
โอ้โหโอ้ท่านี้อีกแล้ว
โอ้ยไหลไกลไหลไกลคนว่าเอ้ามันคนขัดอีกแล้ว
เอา Stand กูไปไหน เอาเฮ้ยแล้ว Stand กูตัวอะไรวะเนี่ย เอาเฮ้ยแม่งเปลี่ยน Stand กู
มีคนโดนซีฟ เฮ้ยมันใครเนี่ยอย่า
ฮัลโหลซิป
เดี๋ยวสิ
ลูซิฟ
ตายกูไม่เคยดิแค่ไม่ตาย
ลูซิฟลูซิฟโอ้ลูซิฟไม่โดน
ยื้อไม่
เดี๋ยวเตะให้ Stand หายเลย
อุ้ย
โอ้โห
เอออย่า
ไอ้เหี้ยไม่โดนไม่
จะทำอะไรกัน
ลูซิฟ ไอ้เหี้ย ผมไม่โดน
ยอดเลย
โดน
ลูซิฟเออโดนว่างนี่ลูซิฟแม่งเลย อุ้ย ลูซิฟเออ
ตีเลย
ใครมันล่วงลงไปด้านล่าง
เจอลูซิฟหน่อย
โดนอีกแล้วเหรอ
เอ้ากูโดนอ่ะ ยัง
ดูไม่ออกแล้วเนี่ยฟ้าทั้งคู่เลย
กูลงไปนอน ลงไปนอน
ลูดเอ้ยไม่ใช่แม่งลูซิฟไม่ได้วะ
ลงไปนอน
ตาย โอ้โห ไม่คิดที่จะหนีแต่จะเดินเข้ามาหากันเลยอย่างนั้นเหรอ
เดี๋ยวก็กูจะร้องไห้ ถ้าอะไร
เหี้ยละ ป่ามีด อี บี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 
ว้าวใจเย็นดิเฮ้ย
เอ้ย ป่ามีด
ยังไม่ต้องตัดก็ได้ ไม่ต้องตัดก็ได้
เอออุ้ยไม่โดน ปามีด
บึ้ม
เอ้าแล้วทำไมกูเห็นเอ้าทำไมค้างวะเอ้าอยู่ๆก็ค้าง
บึ้มบึ้ม
เรครัชตายเอ้ยไม่ตายเลยวะเอ้าแล้วกูโดนบึ้มเอาอะไรเนี่ย
อ่ะโดนดูด โอ้ระเบิดอย่างแรง
โดนใบกันยา
เฮ้ยแล้วทำไมอยู่ๆกูโดนเนี่ยเอาเฮ้ย
ใบกันยา
ทำไมคนโดนเป็นกูดิ
บึ้มบึ้ม
ได้ โดนกูใช่ไหมมึงก็โดนกูบ้างเฮ้ยสัส โซโลโดโตเกียวโทเล่
ไม่
เฮ้ยพิมพ์เหี้ยเลย
ไอ้หญิงโดนบึ้ม
เอ้ยบึ้ม เอ้ย
กระสุน
ป่ามีด เอาเหี้ยโดนบึ้มเอาตาย อ๋อเนี่ยอาจารย์สายกู
โอ้ยกูโดนแทนกูโดนอะไรเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
อุ้ยอะไรเนี่ยไฟสีฟ้าเท่าเดเอนี่ปะเนี่ย
จะตายจะตาย
อะไรอะไรยืนนิ่งๆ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  ใครโดนระเบิดใครโดนบึ้มวะ
เพื่อตาย
วางระเบิด
ผมไม่
วางระเบิด
ไอ้เหี้ยดีปล่อยไว้ไม่ได้ละ <laughs>